ผู้ที่มาใหม่ครั้งแรกอาจจะงงนะครับนะต้องศึกษากฎหมาย นี่ครับบรรยากาศ ถนนอยู่ที่ประเทศลาวนะครับเนาะกาบุลื่นบ้านเฮาปันใดครับ เขาก็ถือว่าเจริญเติบมีฮอตถนนลาดยางนะครับเนาะ
ผมเบิ่งเขาเซงได้บอกคนลาว
แซงครับดูสังเกตครับแซงต้องแซงซ้ายนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาไปแซงขวานี่ก็เบิ่งเอาแต่ประเทศไทยเฮาสิแซงขวานะครับแต่อยู่ลาวเขาสิแซงซ้ายสังเกตนะครับ นี่มอไซค์ก็ชิดขวาครับรถยนต์รถเก๋งชิดขวา แต่ถ้าบ้านเฮาถ้าชิดขวานี่โดนบีบไล่แล้วครับ นี่ครับสังเกตถ้าเข้ามาประเทศลาวแล้วมันจะส่วนมาก ที่มีนายทุนของประเทศจีนนะครับเนาะพวกนี้ที่เข้ามาทำธุรกิจในลาว ปาดผู้หญิงขับรถเทเลอร์
มาเฮ้ยผู้ชายผู้หญิงเขานั่งทางขวาดูพวงมาลัยซ้าย
ฮะ บ่โอ้ยตายห่า โอ้ยลงพี่น้องเอ้ย เห็นผู้หญิงนั่งอยู่กันขวามือคนละพวงมาลัยมันนึกว่าผู้หญิง ขับรถเทเลอร์โอ้โหดร้ายแท้
มาเต็งมานะ
นะ
มาเต็ง
ปอดมาแต่งสปอร์ต
อ๋อมาแตงสีแดง
ประเทศลาว ถนนมันนี่เจ้าขี่นะไรรถยางสปอร์ต
โลไปคือเป็นดีว่ะ
แน่น
มียาน
เห็นว่ารถเก่งเขาบริค่อยได้อันนั้นไหนเฮ้ยขวาแน่เฮ้ยขวาแน่ โอ้ย มาใหม่ระวังนะพี่น้อง
มัดเตง
ม้าแดง
รถไปเฮ็ดมองเฮ็ดทางมาจะหาร้านค้า
เออใจดีเลยวะ
จอดนะ
ก็ถือว่า ก็เจริญนะครับเนาะประเทศลาวนะครับเนาะ ก็ สูสีบางพื้นที่กับสูสี ใกล้เคียงกัน
ฝรั่งเศส
ฮะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส ส่งฝรั่งเศส
เออฝรั่ง
แม่นแม่น
มันจะมีโซนที่เป็นอะไรอยู่เนี่ยมันจะมีคล้ายๆบ่อน้ำตาลนะซึ่งฝรั่งเศสจะเป็นน้อยโยนลงบ่อเป็นอนุสาวรีย์
เออเฮ้ย ไปแวะตรงนั้นนำเลย
แต่เฮายังจื่อทางไปบ่ได้แต่ขี่เลาะไปเลาะมามันยังสิเห็น
แม่น พอแต่เฮาอยู่ในเลนขวาอยู่ตลอด <laughs> ช่วงนี้โซเล่กันครับ
มันมีมองเติมแก๊ส
บ่มี โอ้ยมันบ่เบิดผมอยากมาเติมน้ำมัน
รถกับน้ำมันหน่อย
The story
เบิดก็เติมน้ำมัน
เออ
แต่น้ำมันแพง โอ้ยบ่ได้ไปโลกลายปานนั้นมันบ่เบิด
วัดนี้ ว่า
โอ้วัดอลังการแท้วัดเขาเจ้าก็ได้
ส่งฝรั่งเศส
เออวัดกระทรวงสเปนอีกต้นฝรั่งเศสอีก นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ
ครับ เขาขึ้นจะขับอะไรครับไอ้เซ้งเขาซ้าย
เออแซงซ้ายเออแซง
ขวา เขาขับรถพี่ลึกอะไรเลยเขาบ่ได้สนใจเลย
พวกเขาแซงขวา คือสังเกตประเทศเขา
เห็นบ่เซ้ง
เออเอาทางซ้ายทางขวา
รถ ถ้าขับรถมันต้องระวังอย่างมากเลยเวลา
แม่น
เออเสกไปตามเดียวก็มี
เขาบ่สนไว้เขาสิโอ้สิหยังคือทางเขาน่ะ ขอแค่คนมีเงินซื้อรถใบขับขี่ซื้อเอาถึงบ่ซื้อก็มันบ่คือทางเฮา
ปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมัน เออ เออ
ต้องได้สอบได้หยัง ทางเขาบ่มี
อืม
น่ากลัวเลยเนาะบ่
โอ้
คือสังเกตถนนของเขาบ่มีเส้นทางกั้นกลางนี่ เขาก็เลยไปได้เต็มที่ไง
คนรวยนี่
เออเจ้าครับ
มีรถซื้อขับเลยใบขับขี่ซื้อเอาบางคนบ่มี
แซงซ้ายแซงขวาได้เมื่อเนาะ
โอ้เขาบอกแต่พูด
เอาแล้วแต่สุเจ้า
ขับรถยากกว่าในกรุงเทพบ้านเรา การระวัง ยังมีเน็ตอยู่
ไม่มีสัญญาณอยู่บ่
มี
อ้าว อ๋อข้ามมาตรงเมืองท่าแขกนี้ยังมีสัญญาณอยู่บางเครื่องนะครับเด้อสัญญาณอินเทอร์เน็ตของไทยเฮา
โอ้เจ้าว่าทั่วไทยทั้งลาว
บ่ไปจากนั้นก็บ่มี
ถือว่าน่าจะอยู่แถวติดฝั่งโขงนี่น่าจะมีสัญญาณพอใช้ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเข้าไปลึกๆนี่อาจจะบ่มีอันนี้เป็นรถโดยสารครับนี่จะไปทางไหนเด้อพี่น้องบ้านเฮานี่พูดนะพูดนะ เขาเลียวเบื้องฟาดแป้นเฮาเขางึดแล้วมาได้จากไหน <laughs> ปกติมีแต่คนรวยคนอย่างเขาครับข้ามมาลาวมีแต่ขี่ปอเซ่พวก ราคาเป็นล้านแต่แถวสบายสบายซิวๆทีมขี้กระเดือนตายแดดนะต้องฟาดแปด
โอ้แล้วเขาก็ไปเซงไปเจ้ากล้าเซงบ่
อ้าวมันคือแซงผู้
อ้าว
อ๋อรถเทเลอร์สวนมา
รถมันรถอะไรดีเด็ดเป็นรถลาวรถเวียดนามสมันพุ่งใส่รถอะไร
เออ แม่น รถไทยเฮานี่ก็ครับ
โอ้ถ้า
แต่ลมใส่เลย
รถให้เขายังสิผ่อนสิระวังแต่ถ้ารถเวียดนามมันบ่หลีกเลยมันเบียดเจ้าสิลงข้างทางบ่ได้รถ
เออเนาะเฮ้ย โอ้ เสี่ยงตาย
อันนี้
เวียดนาม
เลย
มันเปิดอิสระในการแซงไหมมียังมีเส้น
เออ แม่นมันบ่มีเส้นนี่
เออ ห้ามแซงเนาะมันยังมีเส้นอันนี้เขาบ่ได้ห้ามแซงไหม
แม่น
บ่ได้ว่าเลนไทยเป็นเลนไทยได้อย่างเดียว
แม่น ประเทศไทยมันจะมีจุดเส้นกลางบอกว่าจุดห้ามแซงจุดแซงได้แต่นี้คือแล้วแต่
มันบ่มีตีเส้นครับ
แล้วแต่มารยาทไผมารยาทมันเนาะครับเนาะ save เอาความปลอดภัย
ลงทุนเลยนี่
แต่ส่วนมากไม่มีมารยาท
ภัยมันนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับวิวนะครับ
ยังมีเห็นโรงเรียนบ่นี่
วิวประเทศลาวนะครับ หัวหน้าตีเบิ้งอยู่บ่หัวหน้าตี งวดหน้าเอาหัวหน้าตีมานำเด้องวดหน้านี่ ตอนนี้นะครับเน็ตเฮาก็เริ่มหายเริ่มยังแล้วถ้าเกิดเฮาเข้าไปลึกๆจะบ่มีสัญญาณเฮาจะได้ทำการเปลี่ยนซิมนะครับ ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตของลาวครับเดี๋ยวกำลังหา ร้านซื้อนะครับ เฮือนซานนะครับตึกลาบันช่องของกระเจ้าส่วนมากที่เป็นทรง บ่มีทรงไทยนะครับ แต่เป็นทรงประเทศนอกทรงฝรั่งเศสทรงสเปน นะครับ เป็นเฮือนต่ำๆถ้าเฮือนสองชั้นก็จะประมาณหลังนี้ครับ นี่ครับลักษณะเฮือนของกระเจ้าจะเป็นทรงแบบนี้ส่วนมากนะ น่าจะเป็นอารยธรรมของฝรั่งเศสที่เขาเคยปกครองมานะครับเนาะ
มีออกประมาณว่า
นี่ครับ
แม่รักเป้า
คนรวยก็น่าสิรวยอีหลีคนจนก็น่าจะ
โอ้รวยแฮง
เนาะ
อู้เงินเรามักง่าย
ดูเฮือนเขาเนี่ย ค่าเงินเขาเจ้าเนี่ยต้องหลายอีหลีตั้งสร้างเฮือนสร้างอันนั้นหลังใหญ่ได้ นี่ครับเวลาเขาจะแซงนะครับอยู่ประเทศลาวแซง ซ้ายเด้อพี่น้อง อย่าไปแซงขวา แต่เขาไม่ได้บอกเฮาเด้อว่าห้ามแซงห้ามอะไรนะเฮา ฮุบอย่างเดียวเลย เมื่อรถมันว่าง
น้ำก้อน
นะครับฮอดแล้วพี่น้อง
ซื้อน้ำก้อนโดย
ร้านค้า ซื้อน้ำก้อนโดยว่าท่าน
ที่เลยโก200,000ตาย
นะครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ ข้ามมาเพื่อที่ทำการเปลี่ยนซิมเนาะหาเน็ต ใส่เน็ตในประเทศลาวใส่เครือข่ายของประเทศลาวนะครับเนาะ
มี ไอ้เติมเงิน เติมเงิน
รักยัง
เบิ่งก่อน
รักห้ารักเก้า
เบิ่งซิมมันเบิ่งไง
อ๋อ ตัวเก่าที่เคยใช้บ่เนี่ย
อันนี้
เป็นรักเก้า
อ๋อ
เติมได้อยู่บ่
ฮะ
เติมได้อยู่บ่
เอาเข้าโทรศัพท์เลย
เติมจากใช้เน็ตนะบ่ครับ
ฮะ
เติมแล้วสมัครให้น้ำฟรีมา
เติมจาก สมัครเน็ตเนี่ย
มักเน็ต
อยากใช้เน็ต
เจ้าเคยใช้เลยเหรอ
แม่แสดงว่าสมัครแล้วเนาะ ถ้าเติมเงินเข้าไปก็ใช้ได้เลย
บ่เติมแล้ว
ขึ้นเลยแหละ
อยากให้สมัครให้นะสมัครซื้อเติม
อ๋อ คือ
มันเคยสมัครเลยเหรอวะ
พวกซิมตัวนี้มันเคยใช้แล้วมันก็
เออ
เคยใช้แล้วมันขึ้นเลย
เติมเงินมันก็ขึ้นเลย
เติมเงินแล้วเล่นเน็ตได้เลยแม่นบ่
อ๋อ
ลอง
อันนี้เรามาเปลี่ยนซิมนะครับเนาะ ใช้ในลาวอันนี้เป็น ร้านค้านะครับเนาะอยู่ประเทศลาว อันนี้คือเบียร์พี่น้องโอ้ราคาเบียร์ โอ้เท่าใดนอนี่ต่อถาด โอ้จักเท่าใดเด้อนี่ นี่ครับเบียร์ลาว นี่ครับ เฮ้ย
แล้วเข้า ก็ใช่เนี่ย
เติม
เติมได้เหรอ บ่เคยใช้แล้วซิมแต่ว่า
เคยใช้แล้ว
เติมเงินเข้าซื่อ
ให้เราเซ็ก
เติมเงิน
ให้เพิ่นเซ็กให้นำ
เช็คเน็ตใช้เน็ต
ว่ามันใช้เน็ตได้บ่หรือยัง
เน็ตขึ้นเลยบ่
นี่ยาสูบ
เติมเงินเท่าไหร่
8,000 กีบต่อซอง
เติม
7,000 กีบต่อซองพี่น้อง
ไม่ใช่คนอะไรมีเงินยัง4,000
นี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับเฮาสิมุ่งหน้าเข้าไปเมืองท่าแขกนะครับเนาะ ไปหากินข้าวกินหยังสักก่อนครับ จักน่าจะเป็นในหน่วยงานราชการเขาโอ้บ่ได้ไปรีวิวนะครับ รีวิวหลักกิโล อันนี้คือราคาเบียร์ บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะราคาเบียร์ 200,000 อันนี้ 300,000 300,000นี่น่าจะเป็น
อันนี้
โลนึงพอดี เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคครับหลังจากนี้นะครับเราได้เน็ตแล้วพี่น้อง พากันเดินทางเข้าเมืองท่าแขกต่อ
ผู้สิรู้เลย เออก็เขายังสิบอกจะได้กับ
ไป
ไปพี่เก่งมาก
ช่วงนี้ครับมีอาการปวด
นั่นสิหน้าสนามบอลอย่าง
โอเค เดี๋ยวเราจะหาวิธีไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง โอ้ผู้โดยสารของเราปวดขี้ โอ้ ระวังรถระวังรถ
เปิดทางนี้
ซื้อโค้กเลยปองนี้ซื้อโค้กนะครับปองนี้ขอเข้าห้องน้ำ นำโชค ของฝากจากท่าแขกนะพี่น้อง พอดีอยากเข้าห้องน้ำพี่น้องเลยบอกกล้า ขอข้าเจ้าเข้าเลยเราต้องมาลองซื้อของแล้วก็ใช้อนุญาตเข้าห้องน้ำครับผมอันนี้ น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ อยู่ท่าแขก แม่นบ่ฮะโอเคเอาเลย
10,000
ฮะ
10,000
10,000เป็นเท่าไหร่วะ
10,000คือ 10,000คืออันใด เท่าไหร่อันนี้บอก
นี่แหละ 10,000นั่นคือ10,000อันนี้โค้กครับพี่น้อง ป่องละ10,000 10,000มันตกจากบาทวะยังบ่จักเดี๋ยวผู้ข้าจะได้ไปหาคำนวณอีกทีนึง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ๋อ 10,000 10,000มันจากบาทวะ
มันยอดมาก
โอเคครับ อันนี้เฮาถึงเมืองท่าแขกแล้วเนาะทีนี้ก็มาเข้าห้องน้ำห้องท่า นะครับนี่รีวิวนะครับ ในการมาครั้งแรกนะครับ เข้าห้องน้ำฟรีครับเข้าห้องน้ำฟรี โดยบ่เสียเงินเพราะว่าเฮาซื้อของกับเจ้า <laughs> นี่ครับโค้กปองเดียว10,000 10,000น่าจะประมาณ10 บาทหรือ10 กว่าบาทเนี่ยนะครับเนาะ ติดตาม เสือเก่ง The story ไปเรื่อยๆครับคลิปนี้น่าจะ ยาวนะครับ พุ่นละถึงเวลากลับ เฮาก็สิได้เดินทางกลับประมาณ4 โมง 5 โมงนะครับเนาะ ข้ามมาพี่เฮาต้องใช้ บางม่องเขาจะใช้เงินไทยนะครับเนาะ บางม่องก็อาจจะใช้เงินลาวเนาะเฮาต้องแลก เฮาต้องหาร้านแลกในเมืองท่าแขกเนาะ อันนี้อีหยังนอนี่ยินดีต้อนรับ เดินบานนำโชคเดิน ดองนำโชค อะไรวะ เดินบานม่องเตะบอล อ๋อ อันนี้เป็นม่องเตะบอลครับพี่น้องเป็นสนามบอลน่าจะเป็น สนามฟุตซอลนะครับเนาะบ้านเฮาเอิ้นสนามฟุตซอล นี่ครับ ม่องเตะบอลครับพี่น้อง ตอนนี้ฮอตแล้วครับ พี่น้องเฮาฮอตโตตลาดเมืองท่าแขก อาสิพากันมาแลกเงินเนาะแลกเงินแล้วก็ เดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวต่อนะครับเนาะ สังเกตนะครับ ตลาดนี้คือตลาดเมืองท่าแขก อ๋อร้านขายทอง เพียบเลย นะครับ เมืองข้าเจ้ามีแต่ร้านขายทอง สังเกตตลาดนะครับเนาะตลาดก็คือตลาดบ้านเฮาแหละ
ไปน้ำกัน มากจักโลก็เอา มากหลายๆเลย มากหลายๆก็เอาหลายๆลูก
โอ้อันนี้มากอย่างนี้แม่
มักมัน
มักมัน
ซีมึงไหมแม่
โอ้มักมัน
ซีมึงได้ไหมล่ะ
โอ้บ่เคยกินเนาะอยู่ไทยบ่เคยกิน
มักมันเชียงขวางบ้านเฮาเลยลูก
หมากผลไม้มาแต่เชียงขวางครับ
แม่นมัน อันนี้2 โล 10ลูก
หมากไม้มาแต่เชียงขวาง
2 โลครึ่งก็ได้สิบอก แม่อันไปไว้เก็บขีดนั้นแม่ได้15,000 15,000น่ะเป็น65,000
ขีดละ
อันนั้นมันออก
15,000มันบ่แม่
เก็บขีดไรแต่ 15เป็น65,000
อ๋อ อันนี้ตลาดผลไม้นะครับเนาะ เฮามาย่างเลาะกัน อันนี้มักนัดมักนัดมักนัด
เอาละแม่มันนักมันนัก
มานัดมานัดโอ้ขามาพลแม่ยังอันนี้จังเราไปหน้าเต็กอยู่ โอ้นี่ร้านคำครับ ร้านทอง
เอาอย่าง
อุ้ย จุดแลกเงิน ฮะ อะไร
560,000
เท่าไหร่500,000โอ้โห
แรกนะเจ้าสีแดงอะไร
โอ้ 560,000
1,120,000
1,120,000นะ 1,120,000
1,156
เออนี่เป็นละ
ถ้าแลกคืนเด็ ถ้าเอาแลกคืนเด็
อีกบาท 500,000
ถ้าแลกคืน
บ่ได้แลกคืนเนาะไปซื้อเบียร์เพิ่นแล้ว
บ่ เอาเครื่องนึงเอา500ตอนนี้นะครับเอามาแลกเงินนะครับแลกเงินไทยเป็นเงินกีบ อยู่ที่เมืองท่าแขกนะครับ1,000ก็จะตกประมาณ 560,000นะครับเนาะก็ถือว่าเรทสูงขึ้นนะครับเนาะ แต่ก่อนจะประมาณ 520,000 530,000นะครับเนาะ เดี๋ยว ใจ นี่ครับ 1 2 3 4 5 5 5 25 200,000 200,000 200,000กับ30,000ครับพี่น้องอันนี้เฮาแลกมาแล้วครับเงิน500มันจะได้ นะครับ 200,000 200,000จักพันวะ 230,000ครับ500 230,000
โอ้โห
ฮะ
เฮ้ย500,000กับ200,000มันต้อง 280,000ไอ้
เออ ฮะ
ต้อง280,000ไอ้
ตัวบงโอ้สี่ แม่นบ่ แค่นี้ได้เอาไปนับเลย
กูว่าล้านละ56
แบ่งครึ่ง
56กับ 28
ตกเป็นห้า ฮะเออ28เอาออกมาแล้วมันคือได้แค่นี้
แสน 20,000 200,000
อ่า
เออ100,000 200,000 100,000 200,000 250,000 280,000อยู่ดิ
บะ
อือฮึ
โอ้ยโอ้ยนะ
อันนี้ 200,000นี่แปด
โอ้
นี่ใบละ50,000เด้
เอออันนี้ใบยังสองอันนี้เด้
ใบ 20,000 อันนี้ใบหมื่น
2 บวก 2 บวก 1เป็น30,000นี่
กับแปด
ฮะ
เฮ้ย เออกันนี่ดิแปดนี่แปดนี่อันนี้200,000นี่
โอ้5 6 7 8 เออ
มันใบมันใบ 50,000 ห้าใบก็ 250,000
เออ เออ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 โอเค
260,000 270,000 280,000
โอเคโอเคโอ้ยันมาถึกต้มแล้ว โอเคครับ เข้าไปเสร็จแล้วฮะ โอ้ไปไปไป อันนี้ซื้อรีบป่ะ 500นะครับเนาะเงิน500จะเป็น280,000นะครับเนาะ เพราะว่า1,000ก็เป็น 560,000มาดูทีมงานของเรามาเบิ่งคำครับ นะ อันนี้ร้านเงินร้านเงินนะครับร้านเงินร้านคำนะครับ อือหือ ชึบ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  เป็นไงราคา
8,500
8,500
1 สลึง
อ๋อหนังสือ
หนึ่งสลึง
99นะ
99 บาท
99โดย99หรือ99นะ
โอ้
มื้ออันสองที่หลังน่ะคนไทยมาก็ยังซื้อทองเมือง
อืม ถือว่ามันขึ้นบ่ครับหรือมันลงประมาณราคานี้
อันราคาทองนี่บ่ราคาทองก็ขึ้นอยู่
แม่น ของอยู่ลาวนะ
เลยเพราะว่าก็ขายตามน้ำมันแน่นะน้ำมันก็งามกว่า
อืม อ่าครับแม่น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 ครับ
อันนี้จะบาท
อันนี้บาทเส้นไหน นี่บ่
ตัวนี้
นี่บ่ บาทหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ราคาคำมันขึ้นได้ตลาดโลกเนาะ
โดย
อันนี้วันนึง
บาทหนึ่ง34,000
สีเพี้ยนกันอยู่บ่ครับนี่
ฮะ
สีจะเพี้ยนกันไหมจากทองคำลาวกับ
น้ำมวยทอง
99 ไง
ทองคำไทย
เพี้ยนแหละ
ของมันสีแข็ง
เพี้ยนเนาะ
เพี้ยน
กว่าของไทย
แต่นี้ออกแดงๆเนาะ
นี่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 เลย
เหรอวะแม่นเหรอวะ
อ่า
นี่เอาเทียบใส่กัน
อ่า
มันสีแข็งกว่าทองไทย
อืม
เลย
99มันจะ สีมันจะเข้มกว่า
แม่
อืมสีจะเข้มกว่า
น้ำมันจะงามกว่านะ
อืม เอาบ่เฮ้ย
อยากดู
<laughs> ดูก่อนดูก่อน อืม
รวมแล้วมัน
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเงินนะครับเราจะมาแลกเงินนะอยู่ร้านคำ
ปิ้นแหละ
เอามาแลกเงินก็ได้ นะครับ โอเคเด้อ
อันนี้ก็สวยเลย
แม่นน้ำหนักอัน
อันนี้นักเท่าไหร่
1 บาท ตัวนี้ 2 สลึง
อ๋อ
เดี๋ยวจะได้ขามาเนาะเราจะมาแวะดูอีกทีหนึง
เนอะ
อันนี้ของใคร เอาทางเอาเลย
เออ
โอ้ย
นี่
ว้าตัวโหดโหดร้ายแต่ว่า
ซื้อจริงๆเอาไว้ได้ไหม จับนะ
ไปแต่เฮา หากินข้าว โอ้รถอันนี้รถโดยสาร บ้านตาดท่าแขก นี่ครับบรรยากาศเมืองท่าแขกเนาะตลาดเมืองท่าแขกตลาดหลักสามเขาเอิ้นตลาดหลักสามนะครับเนาะ อ๋อร้านทองไปลึกเลยครับ จิมจิมกันเลยพี่น้อง